มืดวันที่ 10 กรกฎาคมญาติโยมมาซื้ออาหารเมื่อถวายพระ ตอนเช้า
สำหรับ ในเช้าวันที่ 10 กรกฎาคมนี้ก็ญาติโยม
คนละไม้คนละมือกินกันใหญ่
ที่มาจากวัดรถบัสก็
โยมกำลังซื้อกับข้าวปลาอาหารเพื่อไปใส่บาตรตอนเช้าครับ
มาพักที่ ศาลาภายในวัดแหลมสนมีคณะตาพยามาจากกรุงเทพ บริษัทเคคัตตันเป็นต้น มีญาติโยมที่เป็น แม่ครัว ชาวบ้านก็ต้องมาจัดเตรียมอาหารไว้แต่เช้าทั้งอาหารแห้งอาหารสด ต่างก็กุลีกุจรก็ช่วยกันจัดทำกัน
นี่มือตำครับ นี่นัก
ภายในวัดซึ่ง
ตี
ในปีนี้นี่ทางวัดก็ได้เตรียม
แม่ครัว ตำน้ำพริก
ตั้งเต็นท์เอาไว้ที่หน้าโรงครัว ก็เผื่อว่า ฝนฟ้าตกลงมาเราก็จะได้ไม่ลำบากกันเกินไป
นี่นักขยำขยี้มือหนึ่ง โอ้นี่นักคน อันนี้นักหั่น แม่ครัวทั้งหลายเลยครับเนี่ยมือหนึ่งทั้งนั้น เนี่ยคนโดยไม่ต้องมองหม้อก็ได้ นี่คือผู้ค้นคว้า
ปรากฏว่าอาหารที่เตรียมเอาไว้ในตอนเช้าสำหรับรับทานอาหาร
หาความจริง
แม่ครัวมาบอกทีหลังบอกว่า หมดเลย
รับประทานอาหารเช้าก่อน
ญาติโยมนำไป
ใส่
ใส่บาตรกันเลยต้องทำกันขึ้นมาใหม่ เห็นว่าบ่นกันว่าเหนื่อยกันมากแม่ครัวน่าเห็นใจเหมือนกัน
กินกันอย่างสนุกสนานอย่างมีความสุข มองหน้าก็รู้แล้วว่าเป็นหัวหน้า
นี่ก็คณะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีแล้วก็
แหมสีชมพูเยอะไปหมดเลย
ใส่เสื้อสีชมพูเป็นสัญลักษณ์ <laughs> มากัน 40-50 คน
สีชมพูนี่คณะอะไรจ๊ะ ชายใจบุญเหรอ อ๋อสายใจบุญ ตั้งเต็นท์
นิยมก็บอกว่ารับทานอาหารทีไรก็อร่อยทุกมื้อเลยเนี่ย
รับประทานอาหารกัน ในมื้อเช้ามีคนญาติโยมเป็นจำนวนมาก
เราจัดงานมาตั้งแต่
มาร่วมงานครั้งนี้
ปลายปี 2546 แล้วก็ 2547 ก็จัดงานบรรจุหัวใจเมื่อวันที่ 21 มีนาคม 2547 แล้วก็มาฉลอง
หลวงพี่ชัยวัฒน์และหลวงน้า อาหารเช้า
แล้วก็ยกฉัตรเมื่อวันที่
ส่วนญาติโยม รับประทานอาหาร
11 12 กรกฎาคม 2547 นี่เราก็เว้นช่วงมาครบรอบ 1 ปี
มีพระมาร่วมงานครั้งนี้ประมาณ20
ก็นิมนต์พระภิกษุ ตามวัดต่างๆมีวัดในเขาวัดทับชัยวัดบางนั้นเจิด เป็นต้นวัดลาดเจริญธรรม มากัน 4-5 วัดทั้งวัดถ้ำเสาเผาทองวัดชลธีพฤกษารามหรือวัด ปากน้ำตะโก ก็มาร่วมงานกัน
โยมก็จองที่หนังเต็มหมดเลย ไม่ว่าจริงแต่ว่าปีตีเรือจะมีหมดหนังมาด้วยนะ
ที่ภายใน วัดแหลมสน ก็นิมนต์พระภิกษุทุกรูปก่อนที่จะไปรับเดินแถวบิณฑบาตก็มาฉัน ข้าวต้มตอนเช้าก่อน อาตมาก็เตรียมซองปัจจัยที่จะถวายไว้ซะเลยเพราะว่าท่านบิณฑบาตแล้ว ก็จะต้องนำอาหาร กลับไปที่วัดซึ่งมีลูกศิษย์ติดตามมาด้วยทุกวัด นัดหมายกันไว้แล้วว่าอาหารแห้งก็ให้นำไป
แม่ชีรับประทานอาหารเช้านะครับ
กลับไป ก็ถือว่าญาติโยมทั้งหลายในวันนี้เราก็ได้มีโอกาสร่วมกันถวายเป็นมหาสังฆทานได้ใส่บาตรพระภิกษุ
ถวายปัจจัยแด่
ตั้งจำนวนตั้ง 30-40 รูปก็ไม่ใช่โอกาสจะได้หายาก
เช้าวันนี้
หาได้ยาก มีปัจจัยก็ทำบุญ องค์ละ100ส่วนเจ้าวาดเจ้าสำนักแล้วก็ถวายองค์ละ1,000 1,000 บาท ส่วนที่เดินทางมาไกลก็องค์ละ 5,000
พระภิกษุสงฆ์
เป็นต้น ที่เจ้าวาดวัดในเขาหรือวัดสุวรรณบรรพต
โดยที่มีหลวงพี่ชัยวัฒน์ ถวายปัจจัยทุกๆองค์ พระภิกษุสงฆ์เตรียมตัว บิณฑบาต
นี่
เช้านี้
ก็มีหลวงพ่อเยื้อน วัดบางน้ำจืด เป็นหัวหน้าการบิณฑบาต
หลวงพี่ถวายปัจจัยแด่พระทุกๆองค์ ที่มาบิณฑบาต
แล้วก็พระภิกษุก็เริ่มออกบิณฑบาตในตอนเช้าแล้ว โดยออกทางซ้ายมือของประตู เพื่อจะเวียน ไปทางหน้าสถานีตำรวจแล้วก็ไป ที่หน้าองค์พระพุทธรูปซึ่งญาติโยมก็รอคอยอยู่บริเวณนั้น ก็ถือว่าเป็นเช้าบรรยากาศที่เราจะได้เริ่มบำเพ็ญกุศลกันในตอนเช้า เช้าวันนี้ก็ถือว่า เป็นเช้าที่อากาศ แจ่มใสไม่เหมือนกับเมื่อวานที่มีเมฆครึ้มตลอดวัน แสงแดดก็โผล่ขึ้นจากท้องทะเลในยามเช้าด้านทิศตะวันออกของอ่าวไทย เราก็จะเห็นภาพพระภิกษุ แต่ละรูปที่ไม่ได้มารวมกัน เดินเข้าแถว เพื่อที่จะรับบิณฑบาต
นักบุญที่มาร่วมบุญในวันนี้ก็มาก ด้วยกันนะครับ ก็ สำหรับท่านที่ สูงอายุหน่อย
ค่อยๆนะโยมจะได้ใส่กันทุกคน ก็เป็นที่น่าชื่นใจที่ พระภิกษุสามเณร ทั้งพระเถรานุเถระทั้งหลาย โดยเฉพาะ พระที่เป็นผู้เป็นหัวหน้านี่คือ หลวงพ่อเยื้อนหรือว่าพระ บางน้ำจืด แล้วก็พระพิรพาน ทั้งอาหารสดอาหารแห้ง ว่าเราทำบุญ แล้วก็เป็นสังฆทานตั้ง 5-6 วัดที่เราได้มาร่วมพิธี ฉลองพระพุทธพรชัยมงคลมุนี ปัจจัยนี้เราก็ใส่ย่ามท่านก็ได้นะ ส่วนอาหารแล้วก็ใส่บาตรได้ กรรมการของเราช่วย ตรงไหนที่ท่านถ่ายไม่ดูว่าเต็มแล้วรีบเข้าไปถ่ายวัดไหนด้วยเป็นวัดวัดไปนะเพราะว่าลูกศิษย์เนี่ยเขาจะมากันแต่ละวัด ญาติโยมที่ร่วมทำบุญฉลองพระพุทธรูปในวันนี้ที่ได้ถวายปัจจัยอาตมาก็ได้ แบ่งถวายวัดนี่แหละเมื่อกี้ก็ถวายเป็นซองต่อไปแล้วทุกองค์นะ ก็ได้เป็นสังฆทานด้วยพระรวมแล้วประมาณ40 กว่ารูปอยู่ ประมาณเกือบ50 รูป ซึ่งก็เป็นโอกาสที่ยากที่จะได้ นิมนต์ท่านมารวมกัน มารับ แล้วก็ท่านจะได้ไม่ต้อง ไปท่านรับบิณฑบาตเสร็จแล้ว เจ้าหน้าที่ และก็ถือว่า เป็นบรรยากาศ เป็นภาพ ที่งดงามและก็แจ่มใส คลุกเคล้าไปด้วยบรรยากาศ แห่งความสุขทางจิตใจที่พวกเราได้บำเพ็ญกุศล ในเช้าของวันที่ 10 เป็นวันอาทิตย์ของเดือนกรกฎาคม 2548 ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์
ได้ทราบว่าพระจำนวน
ที่พวกเราได้มาทำบุญกัน
40 กว่ารูปนะโยมนะโยมอาจจะเตรียมอาหารเนี่ยไม่ทราบจำนวนพระฉะนั้น
อาหารมากมายญาติโยมช่วยกันหิ้วกัน
วันนี้นี่อากาศนี่แจ่มใสจริงๆทุกคนสดชื่นแม้จะว่าพักผ่อนมาในยามค่ำคืน ก็หายเหน็ดหายเหนื่อย
ส่วนด้านนอกก็มีคนมาใส่ทำบุญปัจจัยกับหลวงพี่ชัยวัฒน์
นี่ก็ พระภิกษุนี่ก็ ที่มาจาก ศรีสัชนาลัยก็หลายองค์ มาจากสุพรรณบุรีมหาเพิ่มทรัพย์ท่านบรรชัยเป็นต้น
ที่นี่พระอาทิตย์ทรงกลดเนี่ย3 ครั้งเลย วันวางศิลาฤกษ์ที่6 กันยาเมื่อปี 46 แล้วก็วันยกฉัตร เมื่อกรกฎาคมปี 47 แล้วมาวันนี้เมื่อวานนี้ก็ท่านก็ทรงกลดอีก ก็ถือว่าเป็นพระรูปที่มีความศักดิ์สิทธิ์สำคัญมากนะ ในดินแดนแห่งนี้ รอสอ1ที่ขนาดความแห่งนั้น แล้วพระองค์ทรงโปรดเกล้าให้บูรณะปฏิสังขรณ์พระเจดีย์องค์หนึ่งด้วยเหมือนที่ได้เห็น ญาติโยมจะมีโอกาสก็ไปเที่ยวได้เป็น ถวายในหลวงรัชกาลที่ 9 ครบ 9 พอดีแปลกเหมือนกันแล้วสร้าง เดือนเดียวเสร็จเหลือเชื่อ ที่ทางด้าน เราจะไปดู ก็ท่านเลยไปย้ายไปสร้างตรงโน้นนะซึ่งปัจจุบันนี้ก็
เป็นพระสงฆ์เป็นประธาน สมเด็จองค์ปัจจุบันเป็นที่สุดพระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์พระธรรมพระอริยสงฆ์ทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ทั้งหลายสืบกันมามีหลวงปู่ปานหลวงพ่อพระราชพรหมยานแล้วก็ครูบาอาจารย์ที่นี่ที่สำคัญคือพ่อหลวงตัน พ่อหลวงนาคแล้วก็พ่อหลวงกฎและก็ครูบาอาจารย์ทุกท่านที่เราเคารพนับถือเทพยดาอารักษ์ที่ปกปักรักษาอาณาเขตนี้ทั้งที่รักษานภาอากาศรักษาหน้าน้ำรักษาป่าเขารักษาพื้นปฐพีรักษาต้นไม้ ก็ขอให้ทุกท่านได้เสด็จมาเป็นสักขีพยานในการทำพิธีบวงสรวงเพื่อเป็นการ เฉลิมฉลองในโอกาสบุญกุศลครั้งนี้ขอให้ท่านโมทนาแล้วก็ประสิทธิ์ประสาทพรที่พวกเราทั้งหลายจะตั้งจิตขอท่านนะขอท่านในกรณีพิเศษ หากไม่เกินวิสัยขอให้ท่านช่วยได้ให้สำเร็จให้รุ่งเรืองอธิษฐานเอานะ ตอนนี้ก็เราจะได้เริ่มทำพิธีบวงสรวงจากคณะ โยมน้อย จากซาอุเขาเรียกว่าโยมน้อย ซาอุกัน ได้ทำกันดึกพอสมควร มีเจ้าภาพก็ คุณใหญ่เกาะกูดก็ถวายค่าบายศรีมาด้วย 12,000 บาท คณะโยมน้อยนี่ก็มีผู้ร่วมบริจาคทำค่าบายศรีก็ เหลือก็มานำมาถวายเข้าส่วนกลางทั้งสิ้น
เก็บเรียกบอกสัญญาณให้สุดให้ ได้
นี่เราก็ย้อนภาพตอนที่เราได้ทำพิธีบวงสรวงเมื่อวันที่ 26 กันยายน 2546 ที่เริ่มงาน เราจะได้ย้อนเหตุการณ์กลับมา
ชาตระโทวสาสติคันธพานังอาธิปติ มหาราชาสติสลายทิมันโตทิมันโต วันวันโตเยสติโสมุตตาวิตัสสะภโวธมานามะปลาสังคตนะโททักขิเนนวิรุณหโกปัจฉิเนนวิรูปโคโกเวโรต รังดิสัง ยตาโรติมหาราชาสมันตาจตุโลริสาทัพพันลมานาทังโส จโรเปคิริสิขรตติจันตริเขวิมาเน วะนกาโล อายัมภทันตา ธัมมสวะนกาโลอายัมภทันตา
นี่ <coughs> เราก็ย้อนเหตุการณ์ ตอนที่เราเริ่มวางศิลาฤกษ์กันในวัน ที่ 26 กันยา เราใช้เวลาประมาณปีเศษๆแล้วก็สร้างองค์พระพุทธรูปได้เสร็จสมบูรณ์ ถือว่างานครั้งนี้ก็เป็นการฉลอง ทั้งองค์พระ ทั้งพญานาคเราก็สร้างเสร็จเรียบร้อยกัน ต่อไปเราก็จะได้ฟ้อนรำบวงสรวงจากคณะโรงเรียนสวนศรีวิทยา ซึ่งบรรยายเริ่มต้นโดยอาจารย์ชุมพล
อันนี้เจ้าภาพบายสี
ผู้หวังความเจริญก้าวหน้า ก็จำเป็นต้องบูชาบุคคลหรือสิ่งที่ควรบูชา ไว้เป็นตัวอย่างในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง นี้ย้อนกลับกำเริบขึ้นมาอีกฉะนั้น การบวง หรือการบูชา คือการยกย่องเชิดชา ทั้งต่อหน้าและลับหลัง เป็นการแสดงต่อหน้าเป็นการแสดงให้ท่านทราบว่า เรามีความใครตัวเราเอง ให้ผูกใจไว้กับคุณธรรมอันสูงส่งของท่าน ขอให้เกิดความรู้สึกอยากกระทำตาม ใจเราจะได้ยกสูงขึ้นเสมอๆไม่ลื่นไหลไปในทางที่ชั่วร้าย การบูชา เป็น ความดีของผู้ที่ควรบูชา แต่หากไปเคยชินกับการบูชาแล้ว ในที่สุด ย่อมสามารถ วิทยา บ้านเมืองใดที่ขัดแย้งกันด้านความคิด ด้วยความจริงความถูกต้อง ความมีคุณธรรม และความจริงพุทโธปสิทธิธัมโมปสิทธิสังโฆปสิทธิเหหิปัสสิโก
นี่ก็เป็นระบำบวงสรวงชุดหยาดฟ้ามาดิน ก็ขออนุโมทนาท่านผู้อำนวยการ และผู้ประสานงานมี อาจารย์ตุ๊เป็นต้น และขอโมทนาผู้ประถมคือคุณหมอ จำนูนจารุจินดา นี่ก็จบไปหนึ่งรอบแล้วก็มีญาติโยมขอให้รำอีกรอบหนึ่งเพราะว่า มองไม่เห็น เลยขอให้เด็กออกมาลำขยับออกมาข้างนอกอีก
ทางลำบากทรงบากบั่น ทรงปลูกปั้นปลูกป่าอาณาที่ กลับคืนไพรอาศัยธงทรงยินดีไอ สร้างพระพุทธองค์15 ศอกหน้าตักประดับแล้ว คือดวงแก้วพรหมทองสองยืนยง พระพักตรงทะเลกว้างขวางอาณา มนต์เสน่ห์ธรรมชาติพิราชล้าน กายชุ่มฉ่ำคลื่นกระซิกระยิบมัจฉา ละลอกคลื่นพื้นทีวีวารีพา ทั้งกุ้งหอยปูปลาข้ามากมี เอาใจตัวสวดตักบังคับสอน เป็นผู้น้อยใคร่ก้มประนมกร เหมือนไม้อ่อนคงสบายเมื่อปลายมือสีไตรรัตน์ เสริมสวัสดิ์พิพัฒน์พงศ์องค์อวยให้ ทั้งออกตกใต้เหนือเอื้อสายใย สถิตใดในที่ เกิดมาทั้งทีมันก็ดีอยู่แต่เมื่อเป็น อีก300 ปีมันก็ไม่มีใครจะเห็น
นี่ก็นำบทกรจากอาจารย์มีชู
ว่าตัวเราคือทหารไทย
วิบูลย์มีชูพิษณุโลกได้เคยประพันธ์ไว้แล้วก็บท
ตายตัวก็ยังคุ้ม ไม่มี
กวีของ เสด็จกรมหลวงชุมพรมาอ่านประกอบรายการ
ส่วนตัวเราตายแล้วยืนไว้ยืนแต่ชื่อ ให้โลกทั้งหลายเขาลือว่าตัวเราคือทหารไทย เกิดเป็นชายหมายมาตรชาติทหาร ราชการแล้วอย่าได้หน่ายเอาตัวหนี หนักไหนช่วยนั่นให้ทันที เอาความดีไว้แก่เทพพยดา อันความดีที่ทำไว้ไม่หายสูญ คงเพิ่มพูนอำนาจวาสนา สาธุ ปฏิวงศ์พงศายังอาวรณ์ เกิดเป็นชายให้ชาญชำนาญทั่ว เอาใจตัวตรวจตักบังคับสอน เป็นผู้น้อยค่อยก้มประนมกร เหมือนไม้อ่อนคงสบายเมื่อปลายมือ อันวิชาใดในพื้นภูมิประเทศ ไม่วิเศษโด่งดังเหมือนหนังสือ อันแยบยลกลศึกต้องฝึกปรือ นั่นแหละคือเครื่องประดับสำหรับกาย นี่ก็เป็นบทกลอนที่กรมหลวงชุมพรท่านได้นิพนธ์เอาไว้สมัยที่ยัง ทรงทีของไทย พวกเรากายวาใจใจนมนบเคารพนอบ ก็ได้ประกอบยังประโยชน์ให้สำเร็จ ในปัจจุบันได้มาแสดงออกซึ่งศิลปะ ของชาติไทยของเราที่มีความอ่อนช้อยงดงามที่หาชาติ
คุณมายินกับคุณเศรษฐาก็มอบรางวัลให้แก่เด็กนักเรียนทุกคน
หรือว่าชาติไหนที่จะมาเท่าเทียมได้ในเหงื่อไหลใครย้อย
แล้วก็มีพระ สิทธิ
โอ้โห
ท่านเป็นพระบวชใหม่
เนี่ยใคร
มาจากศรีสัชนาลัย
ไม่รู้สึกก็ลองไปยืนสัก5 นาทีจะรู้
ก็มามอบรางวัลให้
เป็นไรตอนนี้ได้ที่หลวงพี่ได้นะ
แก่เด็ก นี่ให้วิทยาเป็นผู้มอบให้นะ
นี่ให้คนเท่าไหร่นะเนี่ยโอ้โหโยมแบบยังไงเอาไปเป็นไงหนูนะ ดีแล้วเมื่อคืนฝันดี
เช้าวันนี้อากาศแจ่มใสนี่ก็ อากาศร้อนมาก เดี๋ยวสักครู่ก็จะมีเหตุการณ์แปลกประหลาด
ก็ระหว่างที่เราได้พัก
อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชา